กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้สิมาอัปเดตล่าสุดพี่น้อง เป็นในส่วนของทางคุณแม่แพรวพราวได้ออกมาชี้แจงแล้ว เกี่ยวกับดราม่าคลิปน้องโตเกียวพี่น้อง ล่าสุดที่ทางคุณแม่ได้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ออกมาชี้แจงพร้อมกับทางน้องเบนซ์นะพี่น้อง เพิ่นเว้าว่าจั่งใด ชี้แจงว่าจั่งใด เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าในส่วนของจากที่ทางคุณแพรวพราวได้พูดในไลฟ์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเว้าประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ตอนนี้น้องเบนซ์ไม่สบายใจ ที่เอาคลิปเรียวที่ลงน้องโตเกียวไป ซึ่งน้องก็บอกว่าพี่แพรวอนุญาตแล้ว ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ว่า ที่จริงน้องเบนซ์ก็ถามว่าน้องโตเกียวก็น่ารักนะ อยากถ่ายแต่ก็เกรงใจ ทางแพรวพราวก็เลยว่า เบนซ์ถ่ายเลยไม่เป็นไร ว่าซั่นว่า ถ่ายคลิปเรียวสั้นๆ ความน่ารักของเด็ก ลงไปไม่เป็นไรหรอกแค่นั้น ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นก็ได้เว้าถึงว่า ที่น้องเบนซ์ถ่ายนี่ บ่ได้ถ่ายไปเพื่อสร้างรายได้ หรือเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง แต่เบนซ์เอ็นดูน้อง แพรวก็เลยบอกว่าลงได้คลิปเรียวสั้นๆ มันไม่ได้ไปสร้างให้น้องต้องเกิดความเสียหาย หรือไม่ได้ถ่ายอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับน้อง เป็นการถ่ายความน่ารักของน้อง ก็แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไร ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วแม่แพรวก็พูดอีกว่า น้องเบนซ์ก็ถามแม่แพรวให้ผมลบไหม เพิ่นก็เลยว่าไม่เป็นไร นั่นแหละพี่น้อง ก็คือทางน้องเบนซ์เนาะ ก็ได้ถามกับทางคุณแม่แพรวพราวแล้วว่าจะให้ลบคลิปหรือไม่ ประมาณนี้พี่น้อง อยากให้ประมาณว่ามันเป็นดราม่า ก็คือต้องการสิให้ลบคลิปบ่ ประมาณนี้ ทางคุณแม่แพรวพราวก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ แล้วในส่วนของทางน้องเบนซ์ละ เพิ่นก็ได้เว้า แล้วก็ได้ตอบในไลฟ์ว่าเป็นการเอ็นดูน้อง บ่ได้เอาคลิปน้องเพื่อไปสร้างรายได้อิหยัง เห็นน้องยิ้มน่ารัก ก็เลยขออนุญาตนั่นล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ จากทางคุณแพรวพราวได้ลงคลิปดังกล่าวเนาะพี่น้อง ทางเพจฉีกยิ้มเนาะพี่น้องก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณครับพี่แพรว นั่นล่ะ แล้วก็สิมีในส่วนของทาง FC เนาะ เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง ก็บอกว่าในส่วนของคลิปน้องน่ารักน่าเอ็นดู บ่เห็นสิเสียหายอิหยัง แม่แพรวอนุญาตก็ถูกแล้ว ว่าซั่นว่า มีแต่ FC บางคนไปวุ่นวายกับชีวิตเขาจังเลย ว่าซั่นว่า ทำอะไรก็จ้องจับผิดอยู่นั่นแหละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่า ลบเถอะค่ะคุณแพรวพราวและคุณเบนซ์ เพื่อความสบายใจของทุกๆคน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าพ่อแม่แท้ๆเขายังบ่มีปัญหาเลย มีแต่พ่อแม่ออนไลน์ล่ะที่บ่ได้หาเงินเลี้ยงลูกเขา จุนจ้านเหลือเกิน ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็เป็นความคิดเห็นของทาง FC เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้พี่น้อง แล้วก็มีบางคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็ได้เว้าถึงในส่วนของ ลูกดาราท่านอื่นๆพร้อมพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า เห็นด้วยค่ะคุณแพรว เด็กน่ารัก คนก็ย่อมอยากถ่าย ไม่จำเป็นต้องลบ เพราะแฟนคลับบางคนที่ไม่เห็นด้วย ว่าซั่นว่า ใช้ชีวิตทำชีวิตให้มีความสุขค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาความคิดคนอื่นเป็นที่ตั้ง ว่าซั่นว่า ทำถูกแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะถ่ายจะอะไรลูกไม่ได้ ขนาดคุณชมพู่อารยาเขายังไม่จำกัดขนาดนั้น ความคิดคุณแพรวถูกและดีแล้วค่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะก็เป็นในส่วนของทางคอมเมนต์ของทาง FC เนาะ ที่เขามาคอมเมนต์ในส่วนของเรื่องนี้กันพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง คอมเมนต์ก็มีเทิงเห็นด้วยเนาะว่าบ่จำเป็นต้องลบออกดอกคลิป แล้วก็บางท่านบางคอมเมนต์ก็บอกว่าลบออกซะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เพราะว่าเพื่อความสบายใจของทุกๆคน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็จะมีคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาพิมพ์ด่าทางคุณแพรวพราวอีกแล้วพี่น้อง มีบางคอมเมนต์ละพี่น้อง มีเว้าถึงว่า เขาก็ถ่ายเพื่อเรียกคะแนนจากเธอไงจ๊ะ อย่างโง่ให้มาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง ละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ ทางชาวเน็ตที่ได้เว้าถึงเรื่องนี้กัน หลังจากที่ทางคุณแม่แพรวพราวได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับดราม่าดังกล่าวพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า